依然奋勇去战斗。
ถังอิน ฮะ
ข้าไม่เป็นไร งูเหรอ ระวัง หมอกแดงนี้ต้องมีพิษแน่
แต่พื้นที่ทางเดินแคบแค่นี้ ว่าจะหลบทันเหรอถังอิน ทำยังไงดี
ดูจากเสียงและท่าทางบวกกับไฟพิษ หรือว่าเป็นสัตว์ประหลาดดึกดำบรรพ์งูตะวันเพลิงสิบหงอน ตำแหน่งบนตัวมันที่จะกระจายหมอกแดงทั้งเก้าจุดคือเนื้องอกของพวกงูเกรงว่าอาจจะมีอันตรายอย่างอื่นด้วย
กลิ่นนี้มัน เหล้านี่
ขอแค่เป็นพิษงู ต้องยับยั้งด้วยกำมะถันแดงได้แน่
เปลวเพลิงใกล้เข้ามาแล้ว
จ้า เฮ้ย จ้า
คิดวิธีใช้ลมไล่ไฟได้ด้วยเหรอเนี่ย แถมยังเสถียรมากอีกด้วย
ข้าถ่วงเวลาไว้เองเจ้าโจมตีซะ
ทักษะกระดูกวิญญาณ เสน่ห์ยั่วยวน ไม่ได้การให้ลูกกระแสเพลิงคดเคี้ยวเรากับโลกบนตัวมันไม่ได้เลย
สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า
รู้จุดอ่อนแล้ว ระวัง ฮะ ยังเหลืออีกเจ็ดงั้นเหรอ
ทำลายมันพร้อมกัน ช่วงที่มันเสียการป้องกัน
องค์สังฆราช วันนี้เสียเยี่ยกับเยี่ยนกลับจากหุบเขาแห่งความตายแล้วพะยะค่ะ
สองปีแล้วสินะ สองคนนั้นบรรลุถึงไหนแล้ว
อืม
อื
กราบทูลองค์สังฆราชสองคนนั้นบรรลุระดับหกสิบแล้วพะยะค่ะ
ม
ดี ข้าจะส่งคนไปรับพวกเขาหุยเมื่อเยี่ยกวง จุดหมายของพวกเจ้าคือเมืองแห่งการสังหาร
พะยะค่ะ
พะยะค่ะ
เจ้าต้องรอดกลับมานะ